มันเขาว่าใช่ไหม
ครับก็ขายขายได้ทุกวัน
วันเขาว่า
เราไม่มีวันหยุดด้วยเนาะรู้สึก
ครับผมไม่มีวันหยุดครับ
นี่โอ้โหดูกระมัง
ร้านนี้ขยันขยันขาย
อันนั้นมันไม่ใช่กะละมังแล้วมันเป็นอันนี้ซักผ้าแล้วกะละมัง
กระมังซักผ้า
ใหญ่ขนาดนั้น
โอ้เนี่ยนี่ยี่สิบบาทเองนะหนังปลาทอด
โหดูถุง
ร้อยเป็นร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ
ก็ให้อย่างนี้มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
อ๋อขายมานานแล้วเนาะ
ใช่ครับให้มาตั้งแต่
หกสิบบาท
โอ้ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เจ้า
นี่นะหกสิบบาทนะทุกคน
ใช่ครับ
เอออันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์นะคือเขาขายแบบนี้มากี่ปีแล้วนะ
ของจริงพี่
นี่
อันนี้ของจริงครับ
นี่
ขายมากี่ปีแล้ว
ตอนแรกเปิดในร้านค่ะเปิดในร้านมาประมาณห้าปี
นี่โชว์นะเขาขาย
นี่ก็จะขายเกี๊ยว
แล้วแล้วก็มาขาย
ห้าปีแล้ว
แล้วมาขายนอกร้านอีกสามปี
ใช่ครับ
นะทั้งหมดเป็นแปดปี
แปดปีแล้วค่ะ
ครับแปด
ใช่
แปดปีขายแบบนี้มาตลอด
ปีแล้ว ครับ
นี่
อันนี้มีชิ้นละเท่าไหร่บ้าง นี่เขาก็มีตัวนี้ขาย
มีเรื่องเลยค่ะ
นี่โอ้เดี๋ยวพ่อค้ายกให้ดูถุงใหม่
เรื่องสองฝั่ง
เนี่ยถุงใหม่
เนี่ยโอ้ ยำกระสอบดูถุงดูถุงทุกคน